คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 8 กรกฎาคม พระบิดาที่รักของเรา ลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 11 มีใครบ้างในพวกท่านที่เป็นพ่อ ถ้าลูกขอปลาจะเอางูให้เขาแทนหรือ
ความรักของมนุษย์ที่เป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลก ก็ยังไม่อาจเทียบกับความรักของพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเราได้เลย ถึงกระนั้นกลับมีหลายครั้งที่เราวางใจในพ่อแม่ หรือคู่รักของเราว่าพวกเขาสามารถช่วยเราได้ มากกว่าวางใจว่าพระเจ้าจะเต็มใจช่วยเหลือเราผ่านตัวเราเอง ไม่ค่อยมีคนสงสัยว่า พระเจ้าจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้หรือไม่ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถทำได้ทุกอย่าง ปัญหาคือเราสงสัยว่าพระเจ้ามีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเรา หรือใช้เราในนามของพระองค์หรือไม่ พระเยซูทรงย้ำกับเราให้แน่ใจว่า ความรักของพระเจ้าและความปรารถนาที่จะแสดงความรักนี้ออกมานั้น ยิ่งใหญ่กว่าความรักใดๆในความสัมพันธ์ของมนุษย์ทั้งหมด พระเจ้าไม่ได้ช่วยให้เรารอดเพราะสมเพชเวทนาเรา หรือทำเพราะเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบด้วยความไม่เต็มใจในฐานะพระผู้สร้าง พระเจ้าทรงช่วยเราเพราะว่าพระองค์ทรงรักเรา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ตามชอบพระทัยของพระเจ้า เราจึงได้รับอุปการะให้เป็นลูกของพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 5 พระเจ้าทรงต้องการเราและพระองค์ทรงยอมรับเราแล้ว ช่างเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ การได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้า ก็นับว่าเป็นเรื่องที่เราไม่สมควรได้รับอยู่แล้ว แต่พระเจ้าทรงให้เรามากกว่านั้น พระองค์ยังมอบพระพรและสิทธิพิเศษต่างๆ ที่เกินความเข้าใจให้กับเราอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นคือ พระเจ้าทรงยอมรับในตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องไปตามหาการยอมรับจากใครหรือที่ไหนอีกต่อไปแล้ว เพราะเรามีพระเจ้าที่รักและยอมรับเรามากเช่นนี้ ความหมายของการยอมรับคือ 1. รับด้วยความยินดี 2. รับเข้ากลุ่มหรือสถานที่ พระเจ้าทรงรักเราจริงๆ พระองค์ไม่ได้อยู่กับเราอย่างที่ต้องกล้ำกลืนฝืนทนแม้แต่น้อย พระเจ้าทรงโปรดปรานเราทุกๆคน พระองค์ทรงเปรมปรีและยินดีที่ได้อยู่กับเรา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเสฟัญญาบทที่ 3 ข้อ 17
เราไม่จำเป็นต้องไปตามหาการยอมรับจากใครอีกต่อไปแล้ว เพราะเรามีพระเจ้าที่ยอมรับและรักเรามาก
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อลูกเสมอ พระองค์ทรงยอมรับลูกอย่างที่ลูกเป็น ให้อภัยบาปลูก ทรงจัดเตรียมพระพรและทุกสิ่งที่ดีให้กับลูก และลูกจะชื่นชมยินดีอยู่ในความรักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน